これが我の運命なのだ。
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ ChickaDO Channel นะครับ ก็ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Destiny Child นะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ วิธีการที่เราจะ หาเพชรนะครับ ได้วันละ 500 เพชรเลย แล้วก็ ไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ จะไม่นับรวมเกี่ยวกับ quest รายวันนะ ซึ่ง ถ้ารวมกับ quest รายวันเนี่ย เราจะได้เพชรประมาณวันละ 1,400 เลยนะครับ ก็ ถ้าเราเก็บสะสมเนี่ย2วันเราจะสามารถเอาไป roll กาชาได้1รอบเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็มี เป็น rate โคกะไม้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะ ก็น่าเก็บไว้ด้วย ทุกประการราชนีนะครับ เพราะว่าน้องเขาน่ารักมากนะ แล้วก็น้องเขาเก่งด้วย ผมก็โดนไปทั้งหมด5 roll แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้แม้แต่5ดาวสักตัวเลยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็เก็บเพชรไปเปิดใหม่นะ โอเคเราก็นอกเรื่องกันไปพอสมควรแล้วครับ เราก็ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับว่า วิธีหาเพชรเนี่ยได้วันละ500เพชรเนี่ยเราต้องทำกันยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเข้าที่ Night World กันนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ เข้าไปที่สำรวจนะ ในสำรวจเนี่ยก็จะให้เราส่งมอนไปผจญภัยใช่ไหมครับ ก็สามารถส่งได้5ที่นะ ซึ่ง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยนะครับ ปึ๊บ กดเข้าไป นี่นะครับ ของผมเนี่ยที่ผมจะส่งไปเนี่ยผมจะส่งมอน2ดาวไปนะครับ ซึ่ง มอน2ดาวเนี่ยทำให้ มันเก็บค่าประสบการณ์ได้ไวนะ หรือคือ เราส่งไปเนี่ย2รอบใช่ไหมครับ ส่งมอน2ดาวไป2รอบ เท่ากับ ของรอบ12ชั่วโมงนะ ส่งไป2รอบเนี่ยเท่ากับว่า1วัน24ชั่วโมง เราจะสามารถทำให้เวลตันครบ20ได้ แล้วเราก็จะได้เพชรตามจำนวนนั้นนะครับ นี่นะ แล้วก็ส่งไป แบบนี้เลย อันนี้ข้อผมส่งเป็นครั้งที่2นะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็จะเวลตันแล้วนะ นี่ ก็เวลตันหมดแล้วนะครับ แบบนี้เนาะ ก็คือการที่เราเอามอน2ดาวไปเนี่ยเอาไปส่งเนี่ย ส่งระยะเวลา12ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ส่ง2รอบหรือคือ24ชั่วโมงเราจะสามารถทำให้มอน2ดาวเนี่ยเลเวลตันครบ20ได้แล้วก็ถ้าตันครบ20เนี่ยเราก็จะได้เพชรที่ ได้จากทำให้เวลเขาตันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่เพชรนะครับว่าเรา ได้มาเท่าไหร่นะครับ นี่เลยก็จะอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ โอ้เห็นไหมฮะเพชรจำนวน มหาศาล แล้วก็มีตังอีกเล็กน้อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองรับดูเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ เหรียญพันธมิตร10นะครับผมทองอีก 48,000 นะแล้วก็เป็นเพชร480เอ๊ะถามว่าทำไมถึงเป็น480ทั้งที่ผมบอกว่า500ใช่ไหมครับ คือผมมันมีตัวหนึ่งอะผมตอนนั้นน่าจะเบอร์นะ ผมส่งมอนที่เป็นเลเวล20ไปนะครับเอาไปรวมกับไอ้พวกมอนเลเวล1เนาะมันก็เลย ขาดไปตัวหนึ่งนะก็เท่ากับว่า ผมก็จะขาดไปทั้งหมด20เพชร โอเคแต่ที่จริงอ่ะมันสามารถได้ ทั้งหมดวันละ500เลยนะครับ เนี่ยครับเราก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆทุกวันนะครับมันก็จะ ได้เพชรวันละ500ไป ตลอดเลยนะ แต่ว่าการทำแบบนี้ มันก็จะจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ จำนวนมอนนะครับที่อยู่ในคลังของเราเนาะเพราะว่าการที่เราส่งไปเนี่ยครับ5ที่ใช่ไหม แล้วก็ส่งไปได้ที่ละ5ตัวใช่ไหมก็จะเป็น25ตัวแล้วเราก็ต้องหาตัวใหม่เข้ามาแทนที่ใช่ไหม อีก25ตัวก็เป็นว่า เราต้อง อันนี้คือเผื่อสำหรับการที่เราจะต้อง ใช้ในการส่งพวกนี้นะครับทั้งหมด25ช่องนะเอ้ย25ช่องเนี่ยเฉพาะตอนส่งแล้วก็จะต้องหา ที่จะเป็นมอน2ดาวที่จะเอามาแทนที่ของสำหรับ25ตัวนี้ด้วยก็จะเป็น50ตัว ซึ่ง มันก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับกับการดองไว้ใน ช่องตัวละครนะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองจัดสรรกันดูนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำให้เปิดช่องไว้ก็นะครับสำหรับว่า ใช้เพชรเปิดใช้ตังเปิดช่องไปนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มนะ กับการที่เราไม่ต้องมานั่งเคลียร์มอนมานั่งดูมอนอะไรต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะ โอเคก็คลิปผมอ่ะก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปผมมีประโยชน์หรือแบบว่า ชอบคลิปผมเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอฝากติดตาม ChickaDO Channel ด้วยครับขอบคุณครับ